เรื่อง ภิกษุฉัพพัคคีย์ ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภภิกษุฉัพพัคคีย์ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า นะเตนะบัณฑิโตโหติ เป็นต้น ภิกษุฉัพพัคคีย์ทำโรงพัดให้อากูล ได้ยินว่าภิกษุเหล่านั้นเที่ยวทำโรงพัดให้อากูลในวัดบ้างในบ้านบ้าง ครั้นวันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายถามภิกษุหนุ่มและสามเณรผู้ทำภัตกิจในบ้านแล้วมาว่า ท่านผู้มีอายุ โรงพัดเป็นเช่นไร ภิกษุหนุ่มและสามเณรตอบว่า อย่าถามเลยขอรับ พวกภิกษุฉัพพัคคีย์กล่าวว่า พวกเราแหละเป็นผู้ฉลาด พวกเราเป็นบัณฑิตจักประหารภิกษุเหล่านี้ โปรยหยากเยื่อที่ศีรษะแล้วนำออกไป แล้วจับหลังพวกกระผมโปรยหยากเยื่ออยู่ ทำโรงพัดให้อากูล ภิกษุทั้งหลายไปสู่สำนักพระศาสดาแล้ว กราบทูลความนั้น ลักษณะบัณฑิตและไม่ใช่บัณฑิต พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราไม่เรียกคนที่พูดมากเบียดเบียนผู้อื่นว่าเป็นบัณฑิต แต่เราเรียกคนที่มีความเกษม ไม่มีเวร ไม่มีภัยเลยว่าเป็นบัณฑิต ดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า บุคคลไม่ชื่อว่าเป็นบัณฑิต เพราะเหตุเพียงพูดมาก ส่วนผู้มีความเกษม ไม่มีเวร ไม่มีภัย เรากล่าวว่าเป็นบัณฑิต แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่า ยาวตาเป็นต้น ความว่าบุคคลไม่ชื่อว่าเป็นบัณฑิต เพราะเหตุที่พูดมากในท่ามกลางสงฆ์เป็นต้น ส่วนบุคคลใด ตนเองเป็นคนมีความเกษม ชื่อว่าไม่มีเวร เพราะเวรห้าไม่มี ผู้ไม่มีภัย คือภัยย่อมไม่มีแก่มหาชน เพราะอาศัยบุคคลนั้น ผู้นั้นชื่อว่าเป็นบัณฑิต ดังนี้แล ในการจบเทศนาชนเป็นอันมาก บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล เรื่อง ภิกษุฉัพพัคคีย์ จบ